ไอ้ข้อมูลที่ได้เนี่ยมีค่ามาก
ด้วยวัตถุประสงค์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรพรรณ โตสิงห์ ผู้ร่วมวิจัย และเลขานุการโครงการวิจัย การพัฒนาต้นแบบศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านบริการโรคมะเร็งแบบครบวงจร ของคณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พบว่าในประเทศไทย มีผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งเกินครึ่งของประชากร และมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ารับการรักษาล่าช้าและไม่ต่อเนื่อง จากการวิจัยเชิงลึกที่ดำเนินมา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องค้นคว้าหาแนวทางการวิจัยแบบเชิงลึกอย่างละเอียด เพื่อรองรับการตอบสนองของฐานผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ทันเวลา และส่งผลการรักษาต่อยอดไปยังผู้ป่วยโรคมะเร็งในภาพรวม
โรคมะเร็งเนี่ย เป็นโรคที่เรียกได้ว่าเป็นโรคที่เป็นความสำคัญของประเทศนะคะ เพราะว่าประชาชนไทยเนี่ยเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นอันดับที่สองของประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าเทียบกับการเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นโรคที่มันต้องรักษาโดยใช้เวลาที่นานมากในวิธีการรักษานั้นเนี่ยมันก็จะมีการรักษาด้วยการผ่าตัด ด้วยการใช้ยา ด้วยการใช้รังสีรักษา แต่เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีการรักษาอื่นๆอีกมากมาย การรักษาต่างๆเหล่านี้เป็นการรักษาที่มันมีผลข้างเคียงต่อคนไข้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็คนไข้ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยนาน ชีวิตของเขาเนี่ยหลังจากที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมันจะเป็นชีวิตที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะ แล้วเขาต้องอยู่กับโรคนี้ไปจนกระทั่งตลอดชีวิตของเขา คนไข้บางคนเท่านั้นที่อาจจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการวิจัยนี้เนี่ยเราใช้แนวคิดที่เราเรียกว่า Design Thinking เราเน้นคนไข้แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ตัวคนไข้เองเลยเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาพูดคุยกับเรา แล้วก็บอกปัญหากับเรา หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งแล้วแต่รักษาแล้วหายแล้ว เราก็ได้มีการสัมภาษณ์เจาะลึก แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล วิธีการแบบนี้ ก็ทำให้ เราได้ประเด็นที่แท้จริงที่คนไข้ต้องการ
จากการลงวิจัยเชิงลึกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ที่ทางโครงการวิจัยการพัฒนาต้นแบบศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านบริการโรคมะเร็งแบบครบวงจร ได้กำหนดให้ผู้ร่วมวิจัย รวมถึงคณะพยาบาลและผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่วิจัย เพื่อทำการดูแลผู้ป่วย และให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด รวมถึงการเก็บข้อมูลเชิงลึกของประชาชน จากเหตุการณ์และสถานการณ์จริงที่ได้ประสบมา เพื่อหาแนวทางการป้องกันให้ได้มากที่สุด โดยการวิจัยเชิงลึกครั้งนี้ ได้มีนโยบายกำหนดให้พยาบาลวิชาชีพทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ท่าน เข้าไปดูแลผู้ป่วย และทำการเก็บข้อมูลสำหรับการวิจัย โดยกำหนดให้พยาบาลหนึ่งท่าน ต่อการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งจำนวน สี่ ราย คุณหญิงพยองเวชการ หนึ่งในกลุ่มของผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชุมชนหลักสี่ ได้เป็นอีกหนึ่งผู้ป่วยที่ต้องผ่านการดูแลอย่างใกล้ชิด และติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการประเมินอาการเป็นรายวัน จากคณะแพทย์พยาบาลและผู้ร่วมวิจัย คุณหญิงยังได้เป็นอีกหนึ่งเสียงสำคัญในการเล่าถึงประสบการณ์จริงผ่านรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ให้กับคณะผู้ร่วมวิจัยฟังว่า กำลังใจที่ดีและได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องนั้น มีผลตอบสนองต่อการรักษาที่ดีมาก จึงทำให้คุณหญิงหายขาดจากโรคมะเร็ง และมีการดำเนินชีวิตที่สวยงามมาจนถึงปัจจุบัน
พี่หญิงเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย ระยะสุดท้ายคือเขาลามไปที่ปอด ปอดข้างซ้ายพี่หญิงไม่ไม่แทบจะไม่เหลือเลย พื้นที่แทบจะไม่มีเหลือ แล้วก็มาที่ตับ ที่ตับพี่หญิงเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะของฟองน้ำที่เด็กอาบน้ำเป็นรูพุน คุณหมอก็ได้บอกว่าจะต้องมีการให้คีโม หลังจากให้คีโมได้สองเข็ม คุณหมอมาตรวจเจอว่าพี่หญิงอะปวดหลัง การปวดหลังตรงนี้ไม่คิดเลยว่าตรวจพบว่าเราจะเจอมะเร็งอีกชนิดหนึ่ง ก็คือเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สอง มันไม่ธรรมดา มันต้องมีการผ่าตัดใช้เครื่องมือพิเศษ เพราะว่าตัวเองอ่อนแอจากการได้รับคีโมจากต่อมน้ำเหลืองแล้ว แต่ว่ายังจะมาเจอการผ่าตัดอีก มันเป็นวิกฤตจริงๆ ตรงนั้น ก็เลยได้รับคำแนะนำจากพยาบาล จากแพทย์ที่คอยคอยเข้ามาดูแล แนะนำเรื่องอาหาร อาหารต้องสุก สะอาด แล้วก็ แทบจะไม่ให้มีไขมัน ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆ คือเข้าไปที่บ้านเลย ไปสอบถามว่าวันนี้ผู้ป่วยได้ทานอะไรหรือยัง ทานข้าวได้เยอะไหม จะสอบถามอยู่เรื่อยๆ ยอมรับเลยว่ากำลังใจคนใกล้ตัวสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้ดูแล แล้วก็พยาบาลที่ดูแลให้คีโมตรงนั้น แล้วที่สำคัญนะคะ คนในครอบครัวสำคัญด้วย แต่ยิ่งกว่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด กำลังใจให้กับตัวเอง กำลังใจให้ตัวเองให้ได้มากที่สุด
หลังจากคณะผู้ร่วมวิจัยโครงการวิจัยการพัฒนาต้นแบบศูนย์ความเป็นเลิศด้านบริการโรคมะเร็งแบบครบวงจรของคณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ทำการลงพื้นที่วิจัยเชิงลึกในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ซึ่งความเข้าใจระหว่างผู้ร่วมวิจัยกับผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยตรง โดยผู้ร่วมวิจัยได้มีการจัดประชุมกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งทั่วประเทศเพื่อร่วมกันหาข้อมูลและนำมาซึ่งการประมวลผลในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด รวมถึงการหาแนวทางร่วมกันถึงการคัดกรองผู้ป่วยได้อย่างทันเวลาและให้มีผลตอบรับที่ดีกับประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ค่ะก็ดิฉันนะคะก็อยู่ในโครงการวิจัยที่เป็นการการศึกษาภาพอนาคตนะคะ ในการให้บริการโรคมะเร็งนะคะเป็นที่เป็นเลิศแบบครบวงจรนะคะซึ่งจะเป็นการศึกษาในการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิที่เราสัมภาษณ์เนี่ยนะคะก็จะมีสามกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้บริหารและกลุ่มที่สองเป็นผู้ให้บริการนะคะในการ ให้การบริการผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะคะแล้วก็ศูนย์การให้บริการโรคมะเร็งที่เป็นศูนย์ตามภูมิภาคต่างๆนะคะที่เป็นศูนย์กลางใหญ่เลยของแต่ละภูมิภาคนะคะซึ่งท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะที่เราได้สัมภาษณ์ก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์โดยตรงนะคะเกี่ยวกับการให้บริการในการรักษาโรคมะเร็งนะคะทุกท่านก็ให้ข้อคิดต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของการให้บริการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรติดขัดตรงไหนที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยได้รับการรักษาที่ช้าจนมีผลทำให้เอ่อเป็นโรคมะเร็งที่เป็นระยะมากขึ้นจนทำให้การรักษานั้นไม่บรรลุหรือทำให้คนไข้เสียชีวิตนะคะและสำหรับ กลุ่มตัวอย่างในโครงการวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่สำคัญมากกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งค่ะซึ่งจากการศึกษาวิจัยของงานวิจัยที่ผ่านมานะคะของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยมะเร็งเองเนี่ยนะคะมีจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะในปัจจุบันและอีกทั้งเนี่ยนะคะในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งที่จากการศึกษามาเนี่ยก็พบว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถเข้าถึงการบริการได้อย่างรวดเร็วนะคะเราก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาเก็บรวบรวมนะคะโดยการที่ เก็บรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะเป็นระเบียบนะคะเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นคลังข้อมูลให้กับงานวิจัยในเฟสต่อไปนะคะที่จะนำไปสร้างนะคะโมเดลที่จะให้การบริการ โรคมะเร็งที่เป็นเลิศแบบครบวงจรในอนาคตให้ได้ค่ะ
ด้วยวิสัยทัศน์การวางแนวคิดที่เป็นระบบ และมีแบบแผนแนวทางความชัดเจนของการดำเนินการของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรพันธ์โตสิงห์ ผู้ร่วมวิจัย และเลขานุการโครงการวิจัย จึงทำให้โครงการวิจัยการพัฒนาต้นแบบ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านบริการโรคมะเร็งแบบครบวงจร ของคณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดรูปแบบการนำเสนอข้อมูลวิจัยเชิงลึก ที่ได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยทั้งหมด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ที่มีผู้ร่วมวิจัยมากด้วยองค์ความรู้ของทุกสังกัด นำมารวมกัน และร่วมกันหาข้อสรุป เพื่อทำการวิเคราะห์ และนำมาประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยตรง
ในเฟสแรกหรือระยะแรกเนี่ยเราทำไปเมื่อปีที่แล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเราสัมภาษณ์ทั้งคนไข้ญาติคนไข้ ผู้ให้การดูแลรักษาคนไข้ด้วยนะคะเราสัมภาษณ์ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลทั้งผู้ที่กำหนดนโยบายเพื่อที่จะดูว่าจุดของการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยช่องว่างมันอยู่ที่ไหน นะคะแล้วเราก็พยายามเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือทบทวนเอกสารแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาศูนย์มะเร็งแบบครบวงจร เราก็จะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน ยี่สิบ คน เข้ามามองตัวต้นแบบที่เราจะพัฒนาขึ้นต้นแบบที่จะพัฒนาขึ้นเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นเค้าโครง ว่าถ้าเราจะมีแนวทางหรือรูปแบบในการดูแลคนไข้มะเร็งแบบครบวงจรมันจะต้องมีอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องของการป้องกัน เรื่องของการสืบค้นในระยะแรก แล้วก็เรื่องของการทำให้คนไข้เข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วเรื่องของการทำยังไงที่คนไข้มาเข้าสู่ระบบบริการแล้วคนไข้จะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรื่องของการติดตามหลังจากที่คนไข้ได้รับการดูแลในโรงพยาบาลแล้ว